อันนี้เป็นหน่อไม้ถุง หน่อไม้ถุง น้ำปลาร้าไม้ฉลากทอง น้ำปลาหลายๆอันนี้คะน้า สดๆเลย มีเต้าหู้ทอด ข่อยว่าสิไปซื้อไปพัดใส่ถั่วงอกเลยพี่น้อง ถั่วงอกข่อยก็สิซื้อสัก2 ถุง พี่น้องมีฮอดตะภาพน้ำ นี่ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดของผู้ใหญ่บ้านกับน้องหมูอ้วนก็เลยมีโอกาสสิไปรีวิวร้านจีนหรือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อของคนจีนพี่น้อง ตอนนี้อยู่ หน้าบ้านนะครับอันนี้เป็นบ้านพักของผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้อง บ้านพักที่มีประตูใหญ่ๆนั่น เป็นหลังแรก เป็นวิลล่านะครับเป็นวิลล่า
นู่นอยู่ชั้นสามคุณ
นู่นอยู่ชั้น3นู่นนะ ที่มีระเบียง ไป แล้วก็อันนี้เป็นบ้านเจ้านายพี่น้อง เป็นบ้านเจ้านาย มีเขาขายอะไร
นาฬิกา
นี่เป็นบ้านของเจ้านายอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง What you sell?
นาฬิกา
What? Next time. Thank you นะ No need thank you.
รถจะชน
We have อัน พ่อค้าก็สิมาขายหยังบุขายนาฬิกาขายแว่นตาพี่น้องข่อยบ่ซื้อแล้วเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นสำหรับอัน
รถจะชน
ยังไม่จำเป็นสำหรับข่อย ก็เลยสิพาพี่น้องๆไปอันรีวิวร้านอาหารจีไปร้านจีนดีกว่า
ก็เดินออกจากบ้านมานี่
นี่สิไปร้านนี้นะพี่น้อง
รถจะชนเดินกลางถนน
ถ้าพี่น้อง
พูดหลายรอบแล้วนี่แล้วก็ขึ้นเสียงไหมตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ตรงไปเลี้ยวซ้าย ซ้ายตรงแยกตรงนี้ ตรงไปพี่น้องตรงไปทางพูด เดี๋ยวถ้าตามมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นวิลล่ากลางไม้มาเลยพี่น้อง เป็นวิลล่าสำหรับเช่า วิลล่างามๆ ตามพี่น้อง ตรงไปเรื่อยๆ มองนี่เหมือนอันคล้ายๆหมูกระทะบ้านเรานะพี่น้องใช่ปะเขาเอิ้นว่าอันฟู้ดปาร์คว่าซั่นวะ คล้ายๆหมูร้านหมูกระทะนะ รถเมล์มายัง อันนี้อันรถเมล์สาย42รถเมล์สาย42ที่อัน ตัวไฟนั่งไปในงานพี่น้อง
เฮ้ย ขึ้นอะ
ถึงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาจะพาพี่ๆน้องๆย่างไปร้านจีนเด้อ มันจะมีร้านจีนที่มีขายของพวกของจีนของไทยแล้วก็ของอันผักสิ่งหลายสิ่งหลายๆอย่างเขาบอกว่าอันร้านจีนนี่ผักถูกพี่น้องพวกเห็ดพวกผักสดถูกกว่าร้านนั้นที่คนไทยเอามาขายแล้วก็อันฝั่งทางนี้พี่น้อง ฝั่งทางนี้มันเป็นอัน ถนนAmerican Street Road ใช่ไหม
ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามพี่น้องเนี่ยตรงเนี้ย American Street Road ก็คืออันอยู่ใกล้ๆร้านที่ร้านใหม่ที่จะ เปิดเร็วๆนี้แล้วก็ร้านจีนพิกัดอยู่หม่องนี้เด้อใกล้ๆกันนี่นะตรงข้ามย่างมา ย่างมาไปกันปะก็
มีจิวเวลรี่ด้วย
ร้านเบเกอรี่ แล้วก็ร้าน นี้เป็นร้านสะดวกซื้อคือกันพี่น้องร้านสะดวกซื้อ24ชั่วโมงเปิดคือเซเว่นบ้านเฮานั่นล่ะ แล้วก็สามารถส่งได้เหมือนเซเว่นบ้านเราส่งถึงบ้านเลย ไป กันเลย
มีร้านนวดด้วยข้างบน ร้านสูตร
อายุเปล่า ไปไม่พูดด้วย พูดพันยายให้ท่านผู้ชมดูด้วยสิ
พูดเองค่ะ นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่น้องร้าน อันนี้เป็นอันสินค้าที่มีถ้าใครสนใจก็ มาได้อันนี้เป็นอะไร พันท้ายนรสิงห์น้ำจิ้มสุกี้พี่น้อง คนละ2 บาท มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่สิมันบรรยายไปเรื่อยๆเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นพริกเผา พริกเผาของคนจีน แล้วก็ถัดมานี่ก็เป็นพริกเผาบ้านเฮาเลยนี่พริกเผา พริกเผาตาล ชัวหะเสง ของมีหลายพี่น้อง แล้วเสียน รีวิวไปเรื่อยๆ อันนี้อัน ผงชูรสประเทศจีนพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นกะปินะ กะปิของประเทศจีนพี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่าง
อ่าก็บำบูบำบูก็มี
นี่เกลือ อันนี้อะไร
บำบู
บัมบูคืออะไร
ไม่รู้บำบูหวาน คนอก็มีเนี่ย
ขนอไก่อะ
คนอวัวคนอควาย
นี่ขนอวัวขนอควายพุ่งอ้วนบอกดีๆเนี่ย
ก็มันลูกวัวลูกควายวัวติ
<laughs> จาก เนี่ยเป็นผงมันสำหรับปรุงเนื้อวัวไหมอะท่านผู้ชม
พริกแห้งพริกป่นก็มีสำหรับทำอะไรนะกิมจินะ
นี่กิมสำหรับกิมจิป่ะ มีน้ำจิ้มลูกชิ้นน้ำพี่น้องน้ำจิ้มลูกชิ้น ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
อันนี้เป็นยังพี่น้องน่าจะเป็นปลาหมึกแต่ว่าอัน พร้อมกินพี่น้องนี่ปลาหมึก
ก็ตัวปลาหมึกมาถึงใครว่าเป็นปลาหมึกมาถึงน่าจะเป็นปลาหมึก
ปลาหมึกพร้อมกิน ปลาหมึกพร้อมกินนะเพราะว่าเป็นลูกปลาหมึกพี่น้อง กินได้เลย แต่ก็จะมีอย่างแน่เนี่ยอันนี้ไก่ ปีกไก่ก็กินได้เลยพี่น้อง
เราจะหนีไปให้อย่าง ห่วย
ปีกไก่ ปีกไก่พร้อมกินคือกัน ย่างและอบแล้วเรียบร้อย อันนี้ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งพี่น้อง อันนี้ไม่อย่างเนี้ยบวยติ
ลูกเกียด
เกล็ดหรือบวย
ลูกเกียด
เหรอ ก็ไม่หลายค่ะอันนี้ไม่ยังเนี่ยตีนไก่ท่านผู้ชมตีนไก่พร้อม
ตีน ตีนไก่
ตีนไก่ตุ๋นพร้อมกินแล้ว นี่เป็นตีนนะพี่น้อง มีหลายอย่างเลย อันนี้ขาหมู ขาหมู จะซื้อไปลองดีไหม
รู้เลย ขาหมูเหรอ ว่าแม่งไก่สิ
<coughs> ว่า ขาหมูตุ๋น
ไก่ขาหมูตุ๋นอย่างเล็กขนาดนี้ไก่
ไก่ไม่เป็นกระดูกแบบนี้นะ
อ้าวเหรอ เฮ้ยพอปึก
พอตุกเกิดอันนี้เป็นส้มแห้งสำหรับทำอะไรวะทำชาเหรอ
กิน กินได้ทำชาได้
ทำชาป่ะไปที่อื่นกัน
สลายก็มีด้วย
มีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มมีของบ้านเราไหม
น้ำเต้าหู้
ล่ะ เดี๋ยวจะมาซื้อกินที่นี่ จะรอมาทางนี้มา
เดี๋ยวถ่ายน้ำหมดก่อนเค
นี่
เฮ้ย
ตายหมดเลย
น้ำเยอะแยะเลยมีน้ำเก๊กฮวยก็มีนะ
โอ้ยนี่ น้ำเก๊กฮวยแกอะไรก็มีพี่น้องมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ เราเดี๋ยวมารีวิวขนมพี่น้อง เริ่มจากห่านนี่เลย มีอย่างเนี่ย อันนี้เหมือนได้เลยอะอะไรนะ โจ๊กไหม ไม่รู้นะ
ประมาณ
อันนี้ขนมปัง ขนมปังอันนี้ไงขนมที่บอกว่าอาจเป็นไส้เหมือนขนมเปี๊ยะใช่ไหม
ใช่อร่อยมาก
อร่อยมากตัวนี้ ตัวนี้อร่อยมาก1 1 1ในห้าม850
เดี๋ยวแฮมจังไหน
เอาหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งอะไร
หนึ่งบีดี
หนึ่งบีดี เดี๋ยว มีทุเรียนกวนโอ้ยทุเรียน อบแห้งนะทุเรียนอบแห้ง อันนี้น่าจะทำจากประเทศจีนไหมนะ ทุเรียนอบแห้งไม่ใช่ของไทย แต่ยังไม่เคยลองเดี๋ยวจะวันหลังจะซื้อไปลองให้เงินเดือนออกก่อน ของกินมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ นี่เห็นไหมนี่ขาหมูใหญ่ ว่านี่ขาหมูใหญ่ ก็จะมีอัน นี้ตีนไก่ ตีนไก่นี่ ตีนไก่พร้อมกินเลย
各有各的空间去判断。
ของกินถ่ายให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็จะมีตีนไก่แบบนี้ดิ พี่น้องตีนไก่แบบ เหมือนต้มพะโล้เลยนะเนี่ยต้มพะโล้เขาขายเป็นตีน ของกินหลายพี่น้องเม็ดนั่นบักแตงโมกับมีนี่เม็ดแตงโม หลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวเราวันนี้เราจะซื้อไปกินหลายๆอย่างเลย ลองดู อันนี้เป็นลูกอม ลูกอมรสทุเรียนพี่นะ ลูกอมรสทุเรียน อ๋อของท่านไปไหนวันนั้นอ่ะ
อะไร
อ๋อ อันนี้ไง น่ากินมาก
นี่มาม่า
饺子皮。
ใครอยากกินมาม่าจีน
มาม่าจีน
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยอ่ะลองยังเหรอ
เคยลองแล้วเคยกินแล้ว
สองบีดี้
อร่อยใช่
นี่ก็เป็นมาม่าจีน
โอ้ยคุ้ม
คุ้มไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนี่เป็นน่าจะเป็นหม้อร้อนเลยเนี่ยนะหม้อร้อน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
แล้วมีเป็นเนื้อปะเป็นหมูเป็นอะไรเนี่ย ดูสิมันน่ากินอ่ะ เอาได้ปะ
หลายอย่าง นี่หลายตรง ของกินเยอะเลยตรงนี้ ไม่อดไม่อยาก เราจะมีเงินกินหรอกเลย ถ้าไม่มีเงินก็ว่าไปอย่างอันนี้ ถ้าไม่มีเงินก็อดไปมีเงินกับอดไปอยากเขากิน ความเจ้ามีกำลังเงินซื้อ ของกินมีทุกอย่าง มาม่าหน่อย มาม่าเยอะมาก
我家哈你妈，我都烦死了。
อันนี้แนะนำเลยนี่ขนมนี่ เป็นไส้ถั่วแดง แซ่บแซ่บ อร่อยมากๆนี่ซื้อไปกินมาแล้ว วันนี้ก็จะซื้อทั้งสองรสนะจะซื้อไอ้ ไส้ถั่วเขียวนี่ใส่ถั่วเขียวแล้วก็ใส่ถั่วแดง หนึ่งไม่ดีเอาวางไว้กัน เอาแล้ว
ตะกร้าอยู่นู่น
ไหน
นอกระว่างไหม
ตะกร้า
ทุเรียน ลูกชิ้นปลา หอยจ้อ
นะ แล้วมีทุเรียน
มีโปรโมชั่นด้วยซื้อ3แถม1
อันนี้ทุเรียน
from Thailand
from Thailand อันนี้6 บาท
ซื้อ3แถม1นะมีโปรโมชั่นอยู่ใครสนใจมาซื้อได้นะ
3แถม1อ่ะ
จ้ะ นี่
Buy
บายที
three free one เบิ่งอันลูกชิ้นนะยัง
เบิ่งแนว
ลูกชิ้นก็มีเยอะแยะเลยถ่ายให้มันดีๆสิขี้เกียจตัดอ่ะ
เอาถ่ายเองวะ
ขนมหลายๆพี่น้อง กินบะหวานบะไหวดอกว่า หลายครั้งแล้วแน่แล้วจะลองทีละอย่างทีละอย่าง ของกินหลายค่ะ จักสิกินยังแน่ พวกเจ้าเบิ่งไปเรื่อยๆได้นี่ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งตาลาย ไม่ว่าเขาตอกแตกได้พี่น้องนี่ <laughs> เขาตอกแตก ข้าวตอกแตกด้วยขนมนี้ก็อร่อย อันนี้เป็นขนมหวาน หลายอย่างครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ถุง หน่อไม้ถุง นี่เป็นหน่อไม้ต้มที่แบบว่ายังบ่ปอกเปียก อันนี้เป็นเห็ด ใช้สำหรับยำนะ นี่เป็นวุ้นเส้นนั่งนี่วุ้นเส้น นี่เป็นพวกเส้นเส้นเล็กเส้นขนมจีนก็มีได้นี่พี่น้อง แต่ขนมจีนก็มี อันนี้ใช้สำหรับต้มจืดได้เนี่ยก็ยังบุ นี่เป็นเหมือนเม็ดสาคูเลยพี่น้องที่เม็ดสาคูพวกเม็ดพวกถั่วพวกข้าว หลายค่ะ เป็นเครื่องเทศ เครื่องเทศ น้ำปลาทิพรสก็มีได้นี่ coconut milk น้ำปลาร้าไม้ฉลากทอง น้ำปลาหลายๆอันท้ายนรสิงห์ กะปิตาช่างก็มี ตังชายก็มีข้าวกำน้ำจ้านี่ ตอนนี้มาฮอดที่มีหม่องผักสดแล้วพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวข้อยสิรีวิวผักสดให้หมู่เจ้าเบิ่ง ผักสดหลายๆ ผักกวางตุ้งผักกาด สลัดคอส อันนี้ขึ้นช่าย ผักกาดขาวก็มี อันนี้ใบที่เขา กุ้ยช่ายใบกุ้ยช่ายพี่น้อง อันนี้ขึ้นช่ายตัวนี้ อันนี้คะน้า สดๆเลย
我拿了一些笋牌。
เห็ดกันหลายหลาย หลายหลายเนี่ย เห็ดเข็มทองก็เยอะ มีหลายสิ่งหลายอย่าง กะหลายหลายนี่ อันนี้เป็นต้นอะไร ต้นสลัดคอสน่ากินนะต้นใหญ่ ผักกาดอันดอกน้อยๆผัดตาแซ่บนะอันนี้ ผักบุ้งก็มีนี่ผักบุ้งมี ผักกาดอะไรก็ไม่รู้บ่รู้ชื่อพี่น้อง กาดขาวเห็ดก็เป็นแพ็คๆอันนี้850ฟิน นี่กล่องนึงเนี่ย850ฟินบ่ถึงร้อยพี่น้อง ไม่ถึงร้อยบ้านเรา พริกสดก็มี โอ้มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย บอกว่าถึงน้ำจิ้มสุกี้ถั่วงอกก็ <coughs> 800ฟิน800ฟิน มีเต้าหู้ทอด ข้อยว่าสิไปซื้อไปผัดใส่ถั่วงอกเลยพี่น้อง ถั่วงอกข้อยก็สิซื้อสัก2ถุง ผักกาดดองครับมีพี่น้องผักกาดดอง โอ้ยของหลายคัก หูหมูก็มีเด้อเนี่ยหัวหมูนี่ นี่เป็นพริกแห้ง น่าจะเผ็ด เห็ด หมูก็มีเด้อพี่น้องนี่หมู มีขาหมูมีช่วง โอ้มีหลายสิ่งหลายอย่างนี่ที่เป็น สามชั้นก็มี สามชั้นนี่เป็นเนื้อสไลด์ เนื้อสไลด์ อันนั้นอะไรวะ เนี่ยเป็นลูกชิ้นนี่นี่ ลูกชิ้นพวกติ่มซำทั้งหลายเลยพี่น้องเห็นป่ะนี่ นี่เป็นเป็ดพี่น้องเป็ด เป็ดตัวใหญ่มาก มีหมูมีกุ้ง มีหอยนางรม มีปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้งก็มี มีหอยเป๋าฮื้อพี่น้องหอยเป๋าฮื้อ ของทะเลก็มีพี่น้องมีหอยตะพาบน้ำ นี่ วันนี้ได้ของเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันมาเบิ่งซื่อๆแต่ว่าบ่ใครซื้อหลายเด้ <laughs> ผ่านท่านผู้ชมมาดูว่าสินค้าของจีนมีอะไรบ้างพี่น้องวันนี้ก็ได้อันนี้ล่ะ เม็ดทานตะวัน ขนมอะไรหมูว่าน ขนมปอเปี๊ยะเหรอ บ่แม่นดอกใส่หวานๆนี่ล่ะหมูว่านกิน เพราะว่าข้อยกินอันนี้ อันนี้อร่อยไส้ถั่วเขียว แซ่บ
ที่ของตัวเองอะประมาณว่า confirm ว่าอร่อย
แซ่บแต่ว่า
ที่ของฉันว่าหวาน
อันนี้หวานๆพี่น้อง
คนอีหยังคือลำเอียงแท้
ได้บ่หลาย ได้มาซื้ออันของอันซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย ซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ต น้ำไอติมกินไปนำทางก็สิฮอดบ้านเอ้าคลิปนี้ก็อันขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมอันของร้านจีนร้านนี้แหละพี่น้องเพิ่นปิด 4 ทุ่มครึ่งมีคนไทยคนหนึ่งแน่นอน สั่งของส่งด้วยนะครับพี่น้องแล้วก็มีร้าน24ชั่วโมงนี่สั่งของได้24ชั่วโมงคือกัน อยู่แถวนี่ล่ะใกล้ๆบ้านบ่ไกล เอาวันนี้ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับบอกกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้มาเบิ่งเรื่อยๆ